โอ้ ปอด
นี่บู
ไอ้บูนี่คือใส่ได้บ่พ่อ
ใส่ได้ใส่ได้มันเจ้านี่ห้วยว่าลูกที่มาได้ไปใส่ไว้นี่กุ้ง
อันนี้คือกุ้ง ปอดปลาจะไปกินเทพแป๊บนึง โอ้เพื่อนพ่อเฮ็ดแห่งหามาได้บ่
ต้มแล้วข้าวต้มแล้วคู่หิวของฮะ
เดี๋ยวจะไปต้มน้ำคู่หิวข้าวแล้ว
เออนี่ละ นั่นว่านกับมันป้าไปเอาปลาให้ไปเอากุ้งเข้าบ้าน
โอ้ย นี่คือความสุขพี่น้องเอ้ย เอ้ นี่คือบ้านเกิดเมืองนอนผมวันฉลองครับเนี่ย ส่วนน้ำบ้านวันเฉลิมนี่คือตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็กเลยนะแต่ว่าเริ่มมีทางคอนกรีตแล้วก็ยังถือว่าพัฒนาขึ้นมาแล้วก็ต้นบักท่านนี่คือริมบ้านผมเลยครับขึ้นลำปา บ้านเกิดเมืองนอนผม นี่ผมจะวิ่งมาออกจากหมู่บ้านครับแล้ววิ่งไปสะพานเทพสุดาแล้วกับวันเฉลิมคู่กันแล้วก็จะมีปูแจนวิฆาตครับผมลูกขอนแก่นคือปูผม ตอนนี้มีละคอนกรีตแล้วนะครับก็พัฒนาไปเรื่อยนะครับว่าตั้งแต่สมัยผม เจ็ดปีหกปีเจ็ดปีพอเด็กเล็กอ๋อแต่สุดตรงนี้ครับครับผมแแต่ว่าทางทางสมัยก่อนเนี่ยก็ยังท่านมีหินเนี่ย อาจจะเป็นแบบว่าเป็นเป็นขีดินทรายสมัยตะกี้ครับนัดตีกันกระดูสักฮอดนี่มึงพี่น้องมึง เห็นเขื่อนแล้วเปล่าแล้วที่หมู่บ้านผมครับนี่พี่น้อง ตากล้องมึงใกล้ๆเด้อมีบ้านน้ำน้ำเพิ่งลดที่กี่น้ำท่วมบางเดือนตุลา เออน้ำลดแล้วพี่น้องนี่ สามสี่เดือนไปได้มาบ้านสี่เดือนเนาะตัวเองเนาะสี่เดือนเกือบห้าเดือน นะเออนี่หมู่บ้านเกือบสามสิบหลังคาเยอะยี่สิบกว่าหลังคา ในบ้านมาฉลองให้เต็มหัวไอ้นั่นแหละ นะครับมาน้ำตรงมาน้ำขึ้นมาโอ้น้ำลดแน่เลยตัวนี่เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเบิ่งฟังพี่เด้อ เฮ้ยก็ดีใจผมยังผมมาบ้านเบิ่งฟังบ่ได้คุณครู เฮ้ยเกิดแล้วเปล่าพี่น้องเบิ่งแน่นี่ พี่น้องเบิ่ง หวานเงียนแล้วเบิ่งหวานเงียนแล้วโอ้นี่ควันขีดออกมาแล้วเด้ ครับ ถึงทางเข้าบ้านแล้วครับน้ำลดแล้วนั่นบ้านมันฉลองครับ นี่หมู่บ้านน้ำลดเลยตัวนี่ <laughs> นี่ทางเข้าบ้านครับผมโอ้บรรยากาศนี่เห็นเนียนแล้ว เฮ้ยนี่ตอนโอ้มีป้ายพร้อมตัวนี้ งามได้แล้วนะเบิ่ง <laughs> หวานเนียนแล้วเห็นพี่แกงไปนอนเนี่ย น้องเบิ่ง แม่มาเล่นอยู่เฮียนกันโอ้ตาขี้งัวขายพุ่นน่ะ น้อง <laughs> พุ่นน่ะบ้านหลังเฮียนกับน้ำเด้อพี่น้องเอ้ยพุ่น พ่อเฮ้ยมึงเกือบถึงเล็บ มันก็สามล้อเอาไว้ไปซื้อปลาร้ามาปั้นพุ่นน่ะพ่อผม เอ้ยป้าป๋าป้าป๋าเอ้ยนะอย่างว่าได้อย่างว่าได้ อันน่ะ พุ่นน่ะพ่อผม เออแข็งแรงเถอะเนาะเพิ่นเศร้าเราเด้ ก็คือผมเนี่ยผลยางมาแล้วยางมาแล้ว นั่นน่ะเขาจะดับรถ
บ่ทันได้ดับดอก
ขี่มาเบิ่ง ยางมาแล้วยางมาแล้วพี่น้องมึง
อู้ถือพออยู่ไสล่ะ
มึงยางมา เอ้ยนะ เอิ้นนะ เอิ้นนะ มาวันนี้
อืมอืม
เอิ้นนะ ตาขี้งัวไปไกล ไอ้แม่ก็บอก บรรยากาศทางเขามาเฮียนน้ำเริ่มบกแล้ว ได้ได้ได้มากกว่า เอาปลาท่านได้ตายได้ตัวนี้ เอาพ่อไปไล่มาบ่เนี่ย
อืมไงมา
เออตัวบักใหญ่เว้ย
ซุปนี่บ่ต้มหรอกเอาต้มซุปปลาบู
ซุปปลาบัวติ
อืม
เออหลังจากน้ำลด
นี่นะ ไม่
หอดแล้วครับหอดแล้วขวดหัว แล้วโอ้น้ำไหมเอาพ่อปล่อยมันนอนใส่บัดนี้น้ำบรรยากาศพี่น้องเบิ่ง น้ำบกลงหลายแต่ว่า ปอดมากม่วนนี่คือใหญ่เด้อพ่อ
เว้ยทำไมหนูทำไมหล่อจังเฮ้ย
ปอดคือใหญ่เด้อ โอ้โตใหญ่มากเลยพ่อ
ทำไมตัวจังเฮ้ย อืมทำไมตัวจังแย่มากันนะ
เฮ้ย นี่แม่นี่แม่ พ่อมันคือใหญ่ขึ้นหลายแต่ว่า เลย
เป็นหนุ่มเป็นหนุ่ม
พ่อเอาคือบ่เอาเฟี้ยงไว้มันกินนะพ่อ
เป็นหนุ่ม
พี่ไก่สวัสดีพี่ไก่สวัสดีครับ เตียงเดี๋ยวแป๊บนึงว่าใหญ่ขึ้นบักคักว่าพึ่ง ป้าสี่เดือนไม่ได้มาสี่เดือนใหญ่แล้วครับบักคักเลยครับพายงาม ดากดากกำลังเต็มพี่น้องเอ้ยดากกำลังเต็ม ควายสิบกว่าเดือนครับผมเนี่ย ควายประมาณสิบสามสิบสี่เดือน
สวยงามทำไมทำไมสวยสวยเลย
ว่า ขอหัวอันนี้ก็น้ำทิศนี่
นี่ละปลาสิไปกินกรุงเทพเดี๋ยวก็เฮ็ดตื้มอีกอยู่
ใส่ปลาสิไปกินกรุงเทพ โอ้ปลาสิไปกินกรุงเทพปุ่นนะเอ็นปลาสิไปกินกรุงเทพแป๊บนึง โอ้เพื่อนพ่อเฮ็ดแห่งหามาได้บ่
ไปต้มแล้วข้าวต้มแล้วคู่หิวข้าวฮะ
เดี๋ยวจะไปต้มน้ำคู่หิวข้าวแล้ว
เออนี่ละ นั่นว่านก็บันป้าไปเอาปลาให้ไปเอากุ้งเข้าบัน
โอ้ย โอ้ควายงามไหม เอ้าพ่ออีใบบกเป็นบ่เนี่ย
บ่ตอง
เออบ่ตองขึ้นตัวใหญ่เด้อวะ
บ่ตองนักกันแล้วมักตัวนี้ละเพิ่นว่ามันเป็นแต่เฮ็ดงามก็มู
ปอดตัวเอง
แต่งาม
ใบตองตัวบักใหญ่อยู่
ป้าจะไปเอากุ้งมาต้มกินก็เด้อกับปลาบูบ่านี่
โอ้ บ้านนี้เสียไปเบิ่งกุ้งเนี่ยบ้านนี้พี่น้อง
เดี๋ยวพวกพวกหาเสือกว่า
โอ้ยน้ำเปลี่ยนเลยทีว่าเดี๋ยวไอ้พี่แสงมา
ไปนอนตัว นอนนี่แล้วก็อาบนี่ อาบนี่ก็มีเดียว
เบิ่งบรรยากาศ เจ้าคือ ใช่พ่อ มาเบิ่งพี่น้อง โอ้น้ำบกแล้วน้ำบกแล้วลดแล้วธรรมศาสตร์ดีบ่พี่น้องเคยดีใจกับมอดบ้าน เอ้าตายไปพ่อ
ก็ตายจะห่วยดินแห้งซะ
อุ้ย โอ้ ปอด
มีบู
ไอ้บูนี่คือใส่ได้บ่พ่อ
ใส่ได้ใส่ได้มันเจ้านี่ห่วยว่าลูกที่มาได้ไปใส่ไว้นี่กุ้ง
อันนี้คือกุ้ง ปอ
กุ้งธรรมชาติ
ด
กุ้งธรรมชาติ
เอ อไอ้พ่อกุ้งธรรมชาติขึ้นมาเลยกับปลาบูกับปลานิ่นต้มสองตัวพ่อ กุ้งคันไว้มือนมันตายว่ามือนมือ ต้มกินเลยต้มกินเลยดีกว่ารอให้พี่แซงคอยมากินไหม นี่อีกตัวนึงพ่อน่ะ เห็นไหมเห็นไหมดินอยู่มือพ่อน่ะเนี่ยมันหมดเลยเด้อเออ
มา
ถึกด่างบ่พ่อ
เนื้อตึกกลาง
อืมถึกด่างพ่อผมมึง
นี่ปลาจองเอาไว้ก่อนปลานิ่นเสียวว่าว่าท่านเอาดอกปลานิ่นเนาะ
กระดองไว้ก่อน ตอนนี้เราจักตัวนะต้มใส่กัน
เออ
อู้อันนี้พ่อใส่ไรได้จักว่านเนี่ย
ปลานิ่นนิ่นมาเออ ไรเทียเดียวมาเศร้านี่ก็มาหาปากกาใส่น้ำเนี่ย
อืมปากกาใส่น้ำต้องแซ่บ อู้สุดยอดพี่น้องพ่อเลยพ่อ เอ้ยพ่อใส่ตะข่ายได้มือเศร้านี่ครับผม จะต้มครับผมพร้อมปลาบูโอ้ พออะไรบ้านเดียวบ่
อืมใช่เนี่ยเมื่อเช้านี่
อืมแล้วแกขังไว้กินนี่น้ำกำลังลดบรรยากาศสุดยอดครับ โอ้